สวัสดีค่ะ อัปเดตวิดีโอนะคะ ชุดนี้เป็นลูกแม่สำลีนะคะ ก็นัดเลือกตัวแล้วก็นัดวันมารับกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ชุดนี้จะพร้อมย้ายบ้านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกหก เป็นต้นไปนะคะ ยังว่างอยู่ตัวเมียหนึ่งตัวผู้สองนะคะ ลูกค้าเนาะ ก็แข็งแรงกันดีทั้งเจ็ดตัวนะคะ โอเคเนอะอ่า เดี๋ยวมาดูอาหารที่ให้นะคะ เอ่อ อาหารที่ให้โวยวายกันนิดนึง โอเค ก็จะเป็น Royal Canin นะคะ เนาะ ดูตรงนี้นะคะ starter นะคะ ลูกค้าเนาะ ตัวนี้นะคะ mini starter นะคะ ถ้าตัวนี้ไม่มีนะคะ สามารถซื้อเป็นเอ่อ mini Poppy ให้ทานได้นะคะเนาะใช้ได้เหมือนกันนะคะ โอเคเนาะ ก็จะแช่น้ำร้อนให้ให้นิ่มนะคะ เขาจะเป็นเม็ดแข็งๆเนี่ยค่ะ เอ่อกดน้ำร้อนให้ท่วมนะคะ ลูกค้า มันจะอืดขึ้นอย่างนี้นะคะเนาะ จะดูดซึมเข้าไปนะคะ น้ำนะ ก็ไม่ต้องเทเทน้ำออกหรืออะไรนะคะ เนาะ ก็จะให้เดี๋ยวจะให้เขาทานให้ดูนะคะ อ่ะ ที่นี่ใส่ถาดให้ทานนะคะ ลูกค้าก็เตรียมซื้อเอ่อกระมังชามอะไรให้น้องอ่ะโวยวายกันนิดนึง โอเคเนาะ ก็ทางฟาร์มจะให้กินสองมื้อนะคะ เช้ากับเย็นนะคะ เอ่อลูกค้าสามารถไปปรับเวลาการกินอาหารของน้องได้นะคะเนาะ เอาตามที่สะดวกนะคะ เอ่อ นมไม่ทานนะคะ ลูกค้า แล้วก็ขนมหมาไม่ทานเนาะ อายุสามเดือนขึ้นไปถึงทานได้นะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าอยากให้ทานหรือทานเสริมก็ขอเป็นสามเดือนขึ้นไปเนาะ เพราะท้องน้องกำลังปรับตัวนะคะ น้องยังเด็กนะคะ เนาะ ก็ให้ตามที่ทางฟาร์มแนะนำไปนะคะ โอเคเนาะ ก็ทานเก่งๆทุกตัวนะคะ เนาะ อ่า นะคะ ทั้งเจ็ดตัวนะคะ โอเคเนาะ ก็ให้ทานแค่นี้นะคะ ลูกค้า น้องกินเก่งทั้งเจ็ดตัวนะคะ เนาะ ก็แข็งแรงกันดีนะคะ โอเค อ่า เดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวกันเนาะ เอาตอนกินเนี่ยแหละนะ อ่า ตัวเมียนะคะ ตัวเมียค่ะ ตัวเมียตัวที่สองนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะ ตัวผู้ค่ะ เอ่อ ตัวเมียค่ะ อ้วนๆกลมกลมเลยนะคะ ตัวกลมขนแน่นมาก เออ ตัวผู้ค่ะ เนาะ ก็ตัวนี้ตัวเมียค่ะ เนาะ น่ารักแข็งแรงทุกตัวค่ะ กินเก่งนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวผู้ค่ะ โอเคเนอะชุดนี้ยังว่างอีกสองตัวนะคะ ตัวผู้สองตัวแล้วก็ตัวเมียหนึ่งตัวนะคะ ลูกค้าสนใจก็ทักสอบถามเพิ่มเติมได้น้อง น้องจะรับไปเลี้ยงได้ตั้งแต่เออวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกหก เป็นต้นไปนะคะ ยังไงก็ทักมาสอบถามรายละเอียดแล้วกันเนอะว่ามีอะไรยังไงมั่งนะคะ ลูกค้าเนอะโอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคอกแม่สำลี